ครับ สวัสดีครับ นี่ก็เป็นงานก่อกำแพงหินนะครับ รั้วหินนะครับ ก่อที่ ซอยชัยพฤกษ์2นะครับ เส้นสนามกีฬาในร่มเมืองพัทยานะครับ ก็อยู่แยกหนองหินนะครับ ก็ติดกับถนน หนองหินนะครับ แยกหนองหินนะครับ ตอนนี้ก็มาอัปเดตนะครับ ความคืบหน้าวันที่ 15 เดือน 10 68 นะครับ ก็ ช่วงเช้าๆนะครับ ก็บรรยากาศหน้างานยามเช้านะครับ ก็ ค่อนข้าง ที่จะ ราช้านิดนึงนะครับเพราะฝนฟ้าตกทุกวันนะครับ ก็ได้เวลาเที่ยงนะครับ ก็ เริ่มลงเม็ดนะครับ เป็นประจำนะครับ ตรงนี้นะครับ ก็จะทำงานได้ช่วงเช้าอย่างเดียวครับ ครึ่งวันเช้านะครับ ช่วงบ่ายๆก็ ฝนตกนะครับ ที่นี่นะครับ ก็เป็น รั้วหินนะครับ เป็นงานโชว์ขอบหินนะครับ ทั้งสองด้านนะครับ ก็ ความหนาอยู่ที่ 30 เซนนะครับ ตัวนี้นะครับ เป็นกำแพงรั้วลอยครับ ด้านในก็จะถมดินเต็มนะครับ เท่ากับ ระดับหิน เดิมนะครับ ตัวนี้นะครับ ครับก็ขอฝากผลงานด้วยนะครับ ช่างนุพัทยานะครับ ที่เบอร์โทร 0830058515 นะครับ รับออกแบบติดตั้งกำแพงหินทุกชนิดทุกรูปแบบนะครับ ยินดีคำปรึกษาคำแนะนำนะครับ เผื่อท่านใดที่กำลังมองหาช่างฝีมือดีๆครับ ต้องนึกถึงทีมงานช่างนุพัทยานะครับ งานดีงานไวงานแข็งแรงนะครับ 100% นะครับ ต้องช่างนุพัทยานะครับ ที่เบอร์โทร 0830058515 นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปคนทำหินช่างนุพัทยานะครับ ก็จะมาอัปเดตให้ได้รับชมกันนะครับ จนกว่างานจะเสร็จนะครับ ก็อันนี้ก็เป็นช่วงบ่ายครับฝนฟ้าตกนะครับ ก็ฝากผลงานด้วยนะครับ ช่างนุพัทยานะครับ